จุดอ่อนของต่างดาวมิติที่สี่พวกฝ่ายมืดมิติที่สี่ถึงแม้ว่าจะมีเทคโนโลยีล้ำหน้าแต่ก็มีจุดอ่อนจุดตายแบบไม่น่าเชื่อ พวกมิติที่สี่ที่มาอาศัยอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินต้องการคลื่นความถี่ต่ำไปหล่อเลี้ยงร่างกายตลอดเวลาจึงจะมีชีวิตอยู่ในโลกกายาได้ พวกมิติที่สี่จึงต้องหาอุบายให้มนุษย์ปล่อยความถี่ต่ำออกมาตลอดเวลาโดยสร้างข้อมูลปลอมหรือข่าวในแง่ลบผ่านทีวีมือถือหนังสือพิมพ์และสื่อทุกชนิดเช่นข่าวสงครามฆ่ากันตายตบตีวิ่งราวปล้นฆ่าข่มขืนสร้างระบบเงินกระดาษต้องทำงานหนักๆหากมนุษย์ทั้งหมดในโลกกายาพร้อมใจกันหยุดปล่อยความถี่ต่ำออกมาพร้อมๆกัน สามถึงหก นาทีโดยทำจิตให้ว่างเปล่า สามถึงหก นาทีพร้อมๆกันพวกมิติที่สี่จะล้มตายกันหมดโดยไม่ต้องใช้อาวุธใดๆเลย พูดง่ายแต่ในทางปฏิบัติมันทำแบบนั้นไม่ได้เพราะคนที่สภาวะจิตที่ไม่ยอมตื่นรู้หรือจิตยังเป็นมิติที่สามมีมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รุ้ง